I don't know how to cope now you're gone.
โยได้กินคนเศร้าแต่ไม่เป็นไรผมเศร้าด้วยคนก็เพิ่งจะโดนทิ้งมาหมาดๆกินข้าวกินปลาก็ยังไม่ลง ตอนนี้ก็เอาแต่เมาจะไปเซเว่นยังเดินไม่ตรงในเพลงที่7ที่เขียนให้เธอผมคิดว่าเธอคงยังไม่โดน จริงๆก็ดีขึ้นแล้วจากที่ตอนแรกผมอยากจะบ้า ใครๆก็ว่าผมเพ้อนะไม่ต้องถามดูจากสภาพ คราวหน้าก็อย่าเพิ่งรีบด่วนให้ใจก็อย่าชะล่าเพราะถ้าโดนเทขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็จะเป็นอากาศธาตุใช่ ผมอยู่ที่ไทยแต่ใช้ time zone อยู่ฝั่งอเมริกาแค่อยากให้รู้ว่าผมยังรอนั่นคือเหตุผลที่พระมันมา ไม่ต้องขอพรจากฟ้าขอพรจากเทพจากเทวดาต่อให้ผมขอให้ตายยังไงก็เป็นได้แค่คนคั่นเวลา เพลงนี้ผมเขียนในโน้ตไม่ได้เขียนลงในเศษกระดาษ ก็แค่ผู้ชายกลางๆ ไม่ถึงกับโง่หรือเกรดฉลาด ผมหลงเสน่ห์ไม่สนว่าโตหรือเด็กไปกว่า และผมก็โดนอย่างที่คุณคิดผมโดนเธอทิ้งเป็นเศษขยะมันเจ็บสัสๆเลยว่าปะล่ะ
I don't know how to keep moving on.
อ๋อผมก็ไม่รู้ต้องทำยังไงถึงจะ move ถึงผมจะออกจากเรื่องเธอได้ให้ตายดิอ๋อ
I don't know how to cope now you're gone.
อ๋ออยากรู้เหตุผลว่าเพราะอะไรให้เธอเข้ามาขยี้หัวใจของผมทำไมบ้าจริง ผมเพ้อถึงเธอจนอัดเป็นเพลง แล้วก็ปล่อยทุกอย่างมันมาจากใจจริง ๆ ผมไม่ได้กะให้แม้สักหน่อย มันไม่เหมือนตอนเด็กๆที่ทักกันเสร็จแล้วก็อ่อยเห็นทรงผมออกจะดูbad bad แต่เอาจริงๆอะ sad ยังบ่อย อยากมองหน้าเธอใกล้ๆคอยเก็บทุกรายละเอียดเธอทำอะไรของเธอกันนะถึงได้น่ารักทุกปลายกระเบียด แต่เธอยังลืมคนเก่าของเธอไม่ได้และใครจะเสียบเป็นคนที่ไม่ใช่ยังพอทนแค่ไม่อยากเป็นคนที่เธอรังเกียจยังเขียนถึงเธอเรื่อยๆ ถ้าหากผมเหนื่อยก็อาจจะพอ ผมเขียนมันอยู่ทั้งคืนด้วยความคิดถึงไม่อยากจะนอน เอาความรู้สึกของผมที่มีมาสร้างละครคิดถึงจังตอนผมนอนอยู่บ้านและรอเวลาเธอว่างมาคอ ทุกวันนี้ผมยังเปิดเพลงโปรดของเธอฉันเป็นแมลงยังมีmoment ไปเที่ยวกินข้าวดูหนังไปเดทกับแฟน ยิ่งคิดแล้วผมยิ่งเจ็บก็ตาม step แอนเด็กมันแกงไม่ทราบที่บ้านผมเน็ตมันแรงหรือเธอแค่ผ่านมาเก็บคะแนนจากคนที่ฟังเขาเจ็บกันแทน
I don't know how to keep moving on.